วันที่ 22 มิถุนายน 2566 พรรคเพื่อไทย นำโดยนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย นำคณะสสพรรคเพื่อไทยเดินทางโดยรถเมล์ EV จากที่ทำการพรรคมาถึงรัฐสภา เพื่อรายงานตัวสส โดยก่อนการรายงานตัวคณะพรรคเพื่อไทยได้สักการะพระสยามเทวาธิราช และศาลตายาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำรัฐสภา โดยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่า วันนี้ไม่ได้ถือฤกษ์ถือยามอะไร เพราะเป็นไปตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศรับรองผลเลือกตั้งเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมา และวันที่ 20 มิถุนายน 2566 เป็นวันแรกที่ไปรับหนังสือรับรองจากกกต.และขอให้สมาชิกที่ได้รับการเลือกตั้งมารายงานตัวพร้อมกันในวันนี้ ส่วนประเด็นตำแหน่งประธานสภานั้น ขั้นตอนการเจรจาพูดคุยที่เราวางแนวไว้ การเจรจาระหว่างสองพรรคซึ่งเราได้รับมอบหมายหน้าที่ไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับขั้นตอนนี้เป็นกระบวนการภายในเท่านั้น ส่วนที่พรรคเพื่อไทยมีข่าวออกมา ก็เป็นกระบวนการพิจารณาภายในของพรรคเพื่อนำข้อเจรจานี้ไปพูดคุยกับพรรคก้าวไกล ดังนั้นข้อสรุปสุดท้ายก็อยู่ที่การเจรจาของสองพรรคใหญ่ เมื่อถามว่าสสของพรรคบางคนเห็นว่า หากจะให้ตำแหน่งประธานสภากับพรรคก้าวไกล ก็จะมีบางคนที่รับไม่ได้ และจะขอฟรีโหวตนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ สสทำหน้าที่ตามความคุ้มครองภายใต้รัฐธรรมนูญ มีเอกสิทธิ์ในการออกเสียงแสดงความคิดเห็นในการลงมติ แต่ในระบบพรรคการเมืองเราต้องมีการพูดคุยกัน โดยเฉพาะระบบพรรคการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและระบบรัฐสภา ซึ่งยึดถือเสียงข้างมากเป็นหลักเคารพเสียงข้างน้อย ก็ต้องมีข้อสรุปในระบบของพรรคทั้งนี้ถ้าหากพรรคเพื่อไทยมีความเห็นต่างเช่นนี้ ก็ต้องหาความเห็นร่วมให้ได้ ก่อนที่จะไปพูดคุยเจรจา ส่วนประเด็นข้อกังวลที่จะมีการฟรีโหวตนั้น เมื่อพรรคเพื่อไทยมีมติอย่างไร เชื่อว่าสสพรรคเพื่อไทยจะมีวินัย